สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดชีวิตแอน กัญญารัตน์เลิกพระเอกเลี้ยงลูกสองลำพัง เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับเจค ศตวรรษ ดุลยวิจิตรนักแสดงรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงอีกคนโดยทางด้านเจคได้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการประกวดโดมอนแมนได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศเข้าสู่วงการแสดงกับละครเรื่องแรกโดยรับบทรับเชิญในละครปริศนาของเวตาลมีผลงานสร้างชื่อคือละครเรื่องตำรับรักโดยมักแสดงคู่กับรัชนีกรพันมณีจนเสมือนเป็นพระนางคู่กันด้านชีวิตส่วนตัวเจค ศตวรรษเคยอยู่กินกับนักแสดงสาวรุ่นเดียวกันแอน กัญญารัตน์ บ่อสันเทียและมีลูกชายด้วยกันทั้งหมดสองคนแต่ต่อมาก็ได้เลิกรากันไปต่างคนต่างใช้ชีวิตโดยทางด้านลูกๆก็ไปอยู่กับทางแอน กัญญารัตน์ในขณะที่ทางด้านเจค ศตวรรษได้แต่งงานกับภรรยาคนใหม่รสนียาเศรษฐศิรินและมีลูกด้วยกันสองคนสำหรับแอน กัญญารัตน์ บ่อสันเทียย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเธอคนนี้ได้ชื่อว่าเป็นดารานางแบบลูกครึ่งที่โด่งดังมากมีผลงานมากมายทั้งงานละครและเดินแบบแต่ชีวิตของเธอได้พลิกผันหลังจากเลิกรากับเจค ศตวรรษและหลังจากที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่หลายปีงานเงินที่มีก็เริ่มถดถอยโดยเจ้าตัวได้ออกมาเผยว่าตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยตั้งแต่ปีห้าสามแล้วค่ะบ้านก็ขายไปเมื่อปีที่แล้วที่ขายเพราะว่าธนาคารเขาจะยึดมีช่วงหนึ่งที่เอามาจำนองเพื่อจะเอาไปจ่ายค่าเรียนให้ลูกสมบัติที่มีทั้งหมดก็ขายใช้ไปหมดก็เอามารักษาตัวเองตอนนั้นหมดเลยเพชรทองหมดเลยทองประมาณสิบบาทแหวนเพชรสร้อยที่สะสมมาตอนแรกจะเก็บไว้ให้ลูกสาวก็ต้องเอามาขายหมดรายได้หลักมาจากลูกสาวที่ตอนนี้ทำงานธนาคารและรอสอบเป็นแอร์โฮสเตสลูกสาวเงินเดือนก็ได้ประมาณหมื่นกว่าโดนหักค่าประกันสังคมเขาก็ให้แม่ได้นิดหน่อยเดือนไหนเขาไม่พอเขาก็ยืมเพื่อนเขาก็ให้แม่ได้แค่ สองถึงสามพัน บาทก็ถือว่าเยอะนะเขาจะคอยไลน์มาถามว่าแม่มีเงินใช้ไหมด้วยความเป็นแม่เราก็ไม่อยากไปรบกวนลูกและบางทีแม่เราโทรมาเราก็ต้องแบ่งให้เขาบ้างบางทีไม่มีให้เขาเราก็คิดนะเพราะเขาเองก็ไม่สบายเขาอยู่กับหลานและน้องชายที่โคราชท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ